ไปพูดคุยนะครับกับทางด้านคุณกัณฑรา ลัดดาวัลย์ ณ อยุธยานะครับกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่การสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิตรพรครับคุณสุประชัยครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ แหมดูแล้วเมื่อคืนนี่เห็นตัวเลขของเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาออกมาก็โอเคละต่ำกว่าคาดการไว้ แต่ดูแปลกๆวันนี้ตลาดหลักๆ ดูจะสวนทางกันนะโดยโดยเฉพาะฮั่งเส็งกับตัวของนิกเกอีเนี่ยไปกันคนละทางเลย
ลงกัน
เอ๊ะบ้านเราเนี่ยยังไงดีฮะ คุณกันฮะ
เอ่อผมคิดว่าเราไม่ต้องลอกการบ้านใครแล้วตอนนี้เอาตัวรอดก่อน
ต้องลอกการบ้าน <laughs> เออนะครับ
<laughs> เราเราเราเวลาเวลาเขาขึ้นเราก็ไม่ขึ้นก็มี
เราตอบโจทย์เอง
อ่
อ่า
ถูกไหมครับ
า
อ่า
ครับ
มาผมไม่สนใจหรอกตรงนั้นน่ะเพราะว่าผมมองอย่างนี้ครับเอ่อตัวดัชนีเนี่ยถ้าเดือนที่แล้วปิดที่
อือฮึ ครับ
หนึ่งพันสามร้อย โดยประมาณ
อือฮึ
ตอนนี้ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ
อืม ครับ
นะครับซึ่งโดยเทคนิคเนี่ยถ้ามันผ่านหนึ่งสามสองห้าได้เนี่ย
ครับ
อืม
แล้วยืนมันมีโอกาสที่จะไปทดสอบประมาณหนึ่งสามห้าศูนย์สถาน
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งก็ทำได้ดีนะครับต้องย้อนหลังไปนับตั้งแต่เรา
อือฮึ
uptick
อือฮึ ครับ
อืม
อ่าเรื่องของการ short sell ก็ดีขึ้นนะครับแรงขายก็น้อยลงนะครับก็เลยทำให้ดัชนีเนี่ยปรับตัวขึ้นมาดี
อือฮึครับ อือฮึ
ถ้าเป็นคนป่วยก็
ครับ
สุขภาพได้รับยาถูกถูกถูกโรค
อาๆครับ
อ่าแก้ไขได้ถูกโรคนะครับประกอบกับเอ่อต้องออกมาออกกำลังกายนะครับสภาพอากาศก็ดีขึ้น
อือฮึ อือฮึ
อื
อือฮึ
ดาวโจนส์ก็
ม
หมายถึงว่าเงินเฟ้อลดลงโอกาสลดดอกเบี้ยคราวนี้โอ้โหมากันใหญ่เลย
ครับ อา
<laughs> กูสองครั้ง
<chuckles> ครับ
สองจุดห้า
ครับ
หรือสามด้วย
อืมๆๆครับ
อืม
ครับ
ในช่วงครึ่งปลายปีกันยาตุลาประมาณนั้นกันยาเออโทษกันยาพฤศจิกาธันวาประมาณนั้น
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นข่าวดีในช่วง quarter สามปลายและต่อสี่
อืม
ครับ
ยังมีข่าวดีอะไรอีกที่ที่ที่รออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไทย
อือฮึ
อี เอส จี
อ่า
อื มๆครับ
นะที่จะเข้ามาตอนนี้ก็ผมว่ารูปร่างก็สำเร็จไปหลายหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับอือฮึ
ก็อาจจะมีเงินเข้ามาสักหมื่นหนึ่ง
อือฮึ ครับ
หมื่นหนึ่งก็มาอาจจะประมาณ quarter สาม quarter สี่ก็จะเห็นว่าเป็นข่าวดีอีกในช่วง quarter สาม quarter สี่ซึ่งอาจจะหนุนได้
อืม ครับ
หมื่นล้านเนี่ยหนุนได้สักยี่สิบห้าจุด
อือฮึ อืม ครับ ครับ
ยังไม่พอนะครับยังมีกองทุนวายุภักษ์
ครับ อะฮะ
ที่กำลังอยู่เพิ่มเงินกันอยู่
ครับ อืม นะครับ
ก็หุ้นหลายๆตัวที่อยู่ในวายุภักษ์อยู่แล้วก็ขยับกันขึ้นมาแอดวานซ์กราฟอะไรพวกนี้นะครับก็ขยับกันขึ้นมาอยู่นั่นเป็นข่าว
อือฮึ
อืม
ที่อย่างน้อยๆนะครับมันเป็นมันเป็นสิ่งที่อยากจะบอกคุณจตุพรคุณสุวรรณมันมีเม็ดเงินเข้า
ครับ
ครับ
อือฮึ อืม
นะครับกลับมาก่อนนู้นที่เราผ่านมาเนี่ยงบประมาณก็ไม่มี
ครับ
เอ่อ แอล ที เอฟ ก็หมดอายุ
อือฮึ
ฝรั่งก็ขายคือมันเป็นเรื่องของเงินออกทั้งนั้นไม่ได้มีเงินเข้ามา
อืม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 
อือฮึครับ
ประกอบกับมาตรการตอนนี้ก็ของทางรัฐทางการตลาดหลักทรัพย์ได้ผล
อือฮึ
ประกอบกับผลประกอบการที่ดีขึ้นผมคิดว่า หุ้นในในระยะกลางยาวดีนะครับถึงแม้ว่าในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีอีกสัก
อือฮึ ครับ
ยี่สิบห้า จุดที่ต้องขึ้นไป test เนี่ยแต่
อือฮึ
ครับ
ก็ถือว่าดีขึ้นโดยลำดับครับ
อืม
อืมแต่ดูแต่เมื่อวานดูเหมือนว่าคนที่ซื้อคือรายย่อย
ครับ ๆ
ต่างชาติขายสถาบันขายตรงนี้มันมันยังบอกอะไรได้ไหมฮะ
ก็อาจจะเป็นการที่ว่าอาจจะมีการปรับพอร์ตอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งเมื่อวานนี้รายย่อยยังไงก็คือรายย่อยขาซื้ออยู่แล้วนะครับ
อือฮึ ครับ <laughs>
นะครับโดยเฉพาะแปลว่าทุกทีเนี่ยทุกทีในทางสังเกตนี้ครับเวลาลงลงเนี่ยรายย่อยชอบซื้อ
ครับ
อ่
อือๆๆ
แต่ตอน
า
อย่างที่ผมเคยบอกรายย่อยไปไล่แล้วเนี่ย
อือฮึ อืม
คือแปลว่าเขาอาจจะมองว่ามันไม่ได้แพงซื้อตอนขึ้นตอนนี้ดีกว่า
อืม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 
ซื้อตอนลงยิ่งลงยิ่งถูกยิ่งลงยิ่งถูกไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อา
ครับ
นะครับเพราะดัชนีเป้าหมายครับคุณจตุพรครับคุณสุทธิชัยครับอย่างฟินันเซียรัฐให้ไว้หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์เนี่ย
ๆๆครับ ครับ โอ้โฮ
จากตรงนี้มันได้อีกเป็นร้อยจุด
อืม ครับ
อืม <chuckles> อามันมี gap มันมี gap
นะครับแล้วประกอบกับข่าวดีที่รออยู่อย่างที่ผมว่าโดยเฉพาะ
อือฮึ
อ่า
ภาพหลักๆเลยนะครับเฟดลดดอกเบี้ย
อือฮึ ครับ
ถ้ามาลดจริงๆอีกสักทีหนึ่งเนี่ยผมว่าหุ้นฟื้นได้สบายๆครับ
อืมอืม
อา นะครับครับ
อืมอืม
คุณ คุณกัณฑรากลับมาดูในแง่ของมาตรการของรัฐนิดหนึ่งครับ ดูแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมในกรณีของ Uptick เนี่ย เอ่อ หลายคนก็บอกว่ามันเห็นภาพโอเค อาจจะไม่ทำให้ตลาดมันแบบหวือหวาวูบวาบขึ้นมา แต่อย่างน้อยเนี่ยมันทำให้การปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง อันนี้คุณกัณฑรามองยังไงฮะตรงนี้
ก็การปรับตัวเนี่ยผมคิดว่ายังไงสักการ uptick มีผลแน่ๆ
อือฮึครับ
ครับ
นะครับแต่ตอนแรกๆเนี่ยถ้าคุณจตุพรคุณไปดูมันเหมือนวันแรกๆมันเหมือนเก่งๆ
อางงๆ
volume ยังไม่เข้ามาสังเกตสังเกตนะครับ
ใช่
<chuckles> ครับ
เฮ้ยอานะใช้ได้แน่นะ
อือฮึ
ยังทำตัว
นะ
<laughs>
กันไม่ถูก
ครับก็จะมีการเหมือนเหมือนเกรงอยู่นะครับ
อ
ครับ
ในการที่รายย่อยจะเข้าไปซื้อแต่พอผ่านมา
า ครับ
volume ก็รู้สึกปรับดีขึ้นปรับดีขึ้นทีนี้เนี่
อ
อืม
ย volume ที่ดี
่า
สี่หมื่นห้าหมื่น ล้าน พอ volume เยอะ
ครับ
liquidity เยอะฝรั่งก็จะกลับมามอง
อืมอืม
เพราะ
อืม
อืม
ห่วงเรื่อง liquidity risk อยู่แล้วเป็นเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
อืม ๆ ๆ ครับ
ถ้าเรื่อง liquidity risk หมดไปตลาดเราขึ้นไป
อือฮึ
สี่ถึงห้าหมื่น
ครับ
แรงแรงแรงขนาดนี้ถึงจะผลักดันทำให้ตลาดหุ้นขึ้นไปได้
ครับ
อืม ครับ
ครับอย่างนั้นไม่ไม่ได้ไม่ได้กังวลว่าเฮ้ย volume มาแล้วมาเยอะไปไหมอะไรไม่มีมาเลย
ๆอือฮึ ครับ
สี่หมื่นนี่ยิ่งเรียกฝรั่ง ห้าหมื่นยิ่งเรียกฝรั่งแล้วพวกเราเองก็มี
อืม
liquidity แล้วถึงแม้ว่านะครับถึงแม้ว่าการ
อือฮึ
short sell เนี่ยมาตรการบอกว่าโอ้ยจะทำให้ volume หาย
อือฮึ
ครับ
volume แบบทำไมผมถาม
อือฮึ อา Volume Volume short ไม่อยากได้
เออผมผมสามหมื่นผมเอาแบบเนี้ยเอาแบบมีคุณภาพแบบเนี้ย
อ่า
อาๆๆ
สี่หมื่นผมเอาแบบเนี้ยเห็นไหมแล้วมันพาตลาดขึ้นได้
ครับ อื
อื
ม ๆ ๆ ๆ
ม
นะครับคือจะจะเรียนว่าออกมาคราวนี้ทำให้
ครับ ครับ
volume คุณภาพออกมาไอ้ volume ที่
ครับ
อืม
มีมีคุณภาพผมผมไม่สนใจครับ
อืมนะครับ
ครับอืม
แล้วค่อยเริ่มไปค่อยๆเริ่มไปของเรา
กลับมาดู ครับ
ตั้งหลักกันใหม่
อืม ครับอา
ค่อยๆเพิ่ม volume เข้าไปนะครับแล้วพอทุกคน มั่นใจในกฎเกณฑ์มั่นใจในทุกคนยืนบนกติกาเท่ากันเฮ้ยไม่มีมา naked short ใส่ฉันนะ
อือฮึ ครับอา อา
สบายใจ
ครับ <chuckles> ครับ
อืมอืมอืม
มีความเชื่อมั่นแล้วตอนนี้ก็จะกลับกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นฝรั่งไม่ว่าจะเป็นรายย่อยไม่ว่าจะเป็นสถาบัน
อืม ครับครับอันนี้ก็ถือว่า sentiment เริ่มดีขึ้นนะเนาะพี่กันฮะเอ๊ะถ้าดูในเชิงของ fundamental บ้างฮะอ่าถ้าดูจากวันเนี้ยทิสโก้ก็จะเป็นเจ้าแรกๆของธนาคารแล้วก็จะมีกลุ่มเอ่อธนาคารก็สัปดาห์หน้าก็คงจะออกมาเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้พี่กันมองอย่างไงฮะในเชิง fundamental ในไตรมาสสอง
สำหรับ
ของ
ผมคิดว่าก็อย่างอย่างอย่างของทิสโก้ก็น่าจะทรงๆนะครับแล้วก็ recommend น่าจะถ้าผมอ่าเมื่อกี้ดูแล้วน่าจะโฮ
อือฮึครับ อ่าใช่ใช่ใช่แนะนำเป็นถือไว้
โฮน่าให้โฮไว้นะครับก็ว่าทรงๆก็ก็คือว่า
อ่าครับ
upside ไม่ไม่ได้เยอะนะ
อืมอืมครับ
อืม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 
ครับคือเวลา recommend เนี่ยถ้าเราโฮเนี่ยแปลว่าอาจจะเกิน upside เราไปแล้วคือหรือมี
อือฮึ
upside น้อยก็เลยคิดว่าโฮไว้ก่อนแต่ก็ถือว่าหลายๆตัวก็ยังมีแนวโน้มที่ดีนะครับไม่ว่า
อือฮึ อ่าครับ
บี บี แอล เค ที บี
อือฮึ
เค-Bank ผมคิดว่าก็ยังมีแนวโน้มที่ดี
อืมครับ
นะครับก็เป็นเป็นหุ้นหุ้นธนาคารเนี่ยยังไงซะมันก็ช่วยช่วยประคองตลาดอยู่เรื่อยเพราะมันมาเจ้าแรกมาก่อนเลยเป็นตัวชี้ก่อนเลย
อือฮึ อือฮึ ครับ
ครับ
อา
ตัวเปิดถ้าบอกง่ายๆคือตัวเปิดเลยครับ
อาครับ
อืม
อือฮึ
ว่านักลงทุนเองถ้าเกิดช่วงนี้เนี่ยถ้า หุ้น หลายๆตัวนะครับนอกจากกลุ่มธนาคารแล้วเนี่ยอย่างพอร์ตของเราเดือนประจำเดือนนี้นะครับที่ฝ่ายวิเคราะห์กำหนดเอาไว้เนี่ย
อือฮึ
ครับ
ครับ
ก็มี CPF DOHOME SAPPE TTA
ครับอืม
นะ
อืม
แล้วก็อย่างหุ้นวันนี้เนี่ยที่ดูดีที่มี recommend ซื้อก็มี เค ซี เค ซี จี
อือฮึ
นะครับอีชิ
ครับ อือฮึ
นะครับก็เป็นหุ้นที่ออกมาผลประกอบการโอเค งั้นต้องตามครับคืออาจจะต้องเลือกตอนนี้เราไปค้นได้แล้วว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยต่ำกว่าปัจจัย
อืม อือฮึ
อืม
พื้นฐานและยังมี upside ที่ท่านพอใจอาจจะอย่าไปเลือกเป็นกลุ่มพยายามแยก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 ว่าเพราะบางบางตัวมันอาจจะขึ้นไปรับข่าวไปแล้ว
อืม อืม อา อา อาๆครับครับ
ครับ ครับครับ
ครับเข้าไปหาได้ปรึกษาบริษัทหลักทรัพย์ที่ท่านเปิดบัญชีอยู่เพราะช่วงนี้ผมคิดว่าอย่างที่เรียนตอนต้นครับข่าวมีดีๆมีเยอะที่ยังรออยู่ในการลงทุน
อืม อืม ครับ
อ่า
ครับ
อืมนะครับครับ
ครับครับเอ่อสุดท้ายนี้ครับเอ่อพี่กัณฑรามองว่าภาพตลาดของเราคือกลับตัวแล้วไหมฮะดูเป็นดูมันเริ่มขึ้นมาแล้วไหมครับหรือว่ายังยังต้องรอรอจังหวะอะไรอีกไหมครับ
เอ่อผมคิดว่าเป็นช่วงปรับตัวขึ้นแล้วครับแต่ถามว่าถ้าจะ confirm จริงๆอ่ะมันต้องขึ้นไปอยู่บนๆเลยหนึ่งสามแปดศูนย์
อาหนึ่งสามแปด
อืม
มันถึงจะ confirm อย่างนั้นนะครับแต่ตอนนี้มันแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยโดยหลักเทคนิคเนี่ยถ้ามันผ่านหนึ่งสามสองห้าเนี่ยมันควรจะไปทดสอบหนึ่งสามห้าศูนย์
ศูนย์ อา
หนึ่งสามหกศูนย์ได้
ครับ
อืมๆนะครับ
อ่
ครับ
เอาละครับครับเอาละครับพี่การวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่การครับ
า โอเค
ครับขอบคุณรายการขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะ
อ่าคุณกัณฑรานะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซีย
ครับ